มีคนไข้ถามมาบ่อยๆนะคะว่าคนไข้โรคไตทานพืชตระกูลหัวได้หรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับหมอนุ้ยในช่องสาระไตค่ะ ช่องที่จะมาให้ความรู้ดีๆในการดูแลน้องไตให้แข็งแรงแล้วก็อยู่กับเราตลอดไปนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ หมอจะมาพูดเกี่ยวกับพืชตระกูลหัวนะคะ มีคนไข้ถามมาบ่อยๆนะคะว่าคนไข้โรคไตทานพืชตระกูลหัวได้หรือเปล่านะคะ พืชตระกูลหัวเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผือก มัน ฟักทอง ข้าวโพดนะคะ อันนี้เนี่ยมีสารโพแทสเซียมสูง ซึ่งเป็นอันตรายกับคนไข้โรคไต แต่ก็ไม่ใช่ไตทุกระยะนะคะ ก็จะเป็นคนไข้โรคไตที่ยังไม่ฟอกไตระยะ 4 ขึ้นไป แล้วก็มีค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงนะคะ หรือว่าคนไข้โรคไตที่ฟอกไตแล้ว แล้วก็อันนี้อาจจะต้องจำกัดสารที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะ โดย พวกนี้นะคะเป็นพืชตระกูลหัวเนี่ยจริงๆมันเป็นผักแต่ว่ามันคือกลุ่มผักที่เราเรียกว่าเป็นผักให้พลังงาน ก็คือเป็นแป้งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับประทานพวกฟักทองมันเผือกข้าวโพดเนี่ยเราคิดว่าเป็นเหมือนรับประทานข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากินเนี่ยก็คือกินเป็นหมวดของแป้ง มันก็คือสารที่ให้พลังงานกับร่างกาย โดยปริมาณนะคะ 1 ทัพพีของพวกผักตระกูลหัวเหล่านี้ก็ให้พลังงานเท่ากับเราทานข้าว 1 ทัพพีนะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือมันก็จะมีไฟเบอร์ มีวิตามิน มีแร่ธาตุ เพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนการที่ยังไม่ได้โดนขัดสี เหมือนเวลากินข้าว ถ้าเป็นคนรักษาสุขภาพเราก็บอกว่าให้กินข้าวกล้องใช่ไหมคะ เหมือนข้าวกล้องทำไมคนไข้โรคไตถูกห้าม ก็เพราะว่ามันมีพวกโพแทสเซียมฟอสฟอรัสสูง อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ มันมีแร่ธาตุเยอะ ซึ่งในคนที่ยังไม่เป็นไตก็ถือว่ามีประโยชน์กับร่างกายใช่ไหมคะ เพราะว่ามีเกลือแร่แร่ธาตุวิตามิน แล้วก็มีไฟเบอร์ก็จะช่วยเรื่องของการขับถ่ายทำให้อิ่มท้องนานขึ้น ทีนี้คนไข้โรคไตอะค่ะ เขาก็อาจจะมีภาวะเบื่ออาหารนะคะ ต่อมรับรสที่สูญเสียไป ถ้ากินอาหารเดิมๆซ้ำๆ เขาก็อาจจะมีอาการเบื่ออาหารใช่ไหมคะ กินข้าวไม่หมดก็ขาดพลังงาน ดังนั้นเนี่ยเวลาทำกับข้าวให้คนไข้โรคไต เราก็อยากจะให้มีการเปลี่ยนรสชาติหรือว่ามีความหลากหลาย พวกผักตระกูลหัวเนี่ยเขาก็จะมีรสหวานใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอามาผสมในข้าวหรือว่ากินแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็หนึ่งเป็นแหล่งพลังงานแป้งอีกประเภทหนึ่งก็จะช่วยทำให้คนไข้โรคไตเนี่ย มีรสชาติที่อร่อยขึ้น แต่ให้กินแบบจำกัดค่ะ ก็คือเราก็จะกิน เนื่องจากมันมีโพแทสเซียมสูง เราก็อาจจะกินแค่ครึ่งทัพพีถึง 1 ทัพพีไม่เกินนี้นะคะ ก็เอามาผสมในข้าว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในคนไข้โรคไตที่ขาดสารอาหาร สมมติว่ากินได้น้อยนะคะ พวกพืชตระกูลหัวพวกนี้พอเราเอามาผสมเนี่ยมันสามารถดูดซับน้ำมันได้ดีขึ้น ดังนั้นสมมติว่าเราเอามาผัดกับ กลุ่มที่เป็นน้ำมันนะคะ ก็จะสามารถที่จะช่วยทำให้เขาเนี่ยกินแล้วเข้าไปแล้วไม่เลี่ยน แล้วก็ได้พลังงานที่สูงขึ้นจากน้ำมันนะคะ แต่ก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าให้จำกัดปริมาณ เพราะว่ามันมีโพแทสเซียมที่สูงนะคะ โดย 1 ครั้งนะคะใน 1 วันก็อาจจะกินพืชตระกูลหัวไม่เกิน 1 ทัพพีนะคะ หรือว่าถ้าในคนที่โพแทสเซียมสูงมากๆ ก็อาจจะหลีกเลี่ยงเป็นบางช่วงนะคะ แล้วก็ค่อยกินตอนที่เราควบคุมระดับโพแทสเซียมได้ หรือไม่กินสารอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงรวมกันใน 1 วัน เช่น ไม่กินผักใบเขียวในวันนั้นนะคะ ไม่กินเรื่องของผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง แล้วก็สามารถที่จะกินพวกนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันได้ เหตุผลก็คือเราต้องการให้คนไข้เนี่ยได้ความหลากหลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็พวกนี้เนี่ยก็จะมีดัชนีน้ำตาลที่ไม่ได้สูงเมื่อเทียบกับข้าวขาวหรือว่าข้าวเหนียว แต่ว่าสำหรับฟักทองกับข้าวโพดนะคะ อันนี้เนื่องจากว่ามันมีรสหวานนะคะ ถ้าจำง่ายๆก็ค่าดัชนีน้ำตาลเขาก็จะสูงกว่าพวกเผือกมันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเอามาผสมในข้าวอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง ก็อาจจะใส่น้อยหน่อยนะคะ อันนี้ก็เอามาช่วยเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็ในคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ อันนี้ก็ต้องเอามาแลกเปลี่ยนกับข้าวเนาะ อย่างเช่นสมมติว่าเรากินข้าวโพดครึ่งฝักนะคะ มันก็คือเท่ากับเรากินข้าว1 ทัพพีไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการแลกเปลี่ยนให้ดีในการรับประทานด้วยนะคะ ดังนั้นในคนไข้โรคไตที่เป็นเบาหวาน ก็อาจจะมีประโยชน์ในการที่เอามาช่วยลดในเรื่องของดัชนีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะ ดังนั้นคนไข้โรคไตนะคะ ก็สามารถกินผักตระกูลหัวได้ โดยเทียบว่ามันเป็นชนิดหนึ่งของแป้งที่ให้พลังงาน และก็ให้จำกัดปริมาณ เพราะว่ามันมีโพแทสเซียมสูงนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้หมอคิดว่าก็คงได้สาระประโยชน์นะคะ ในการฟังคลิปนี้ ถ้าหากว่าชอบนะคะ ก็สามารถแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรัก หรือว่าคนที่เราปรารถนาดีได้นะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะกลับมาพบกับคลิปดีๆอันนี้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ